หนูป่วย <coughs> นี่ you dance I don't know if I will four star I will dance <laughs> just kidding อ๋อ เป็นบอทจ้า โอเคครับ พี่พี่ติการขอบคุณค่ะ ร้อนมากตอนนี้จริงเปล่าน่าขอบคุณนะคะ คือหนูอ่ะเพิ่งมาทำได้ประมาณยี่สิบกว่าวัน รวมวันถ้าไม่นับวันที่หนูป่วยก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบนั่นแหละหนูก็ยังไม่ค่อยขนาดหนูทำมายี่สิบวันหนูยังไม่ค่อยรู้อะไรเลย สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามหน่อยนะ ไปติดตามไอจีหนูได้นะคะ อยู่ข้างนี้สิใช่ไหม เห็นปะสวัสดีค่ะ พี่ thank you สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะอยู่ในใจคุณเสมอขอบคุณค่ะ จริงครับเมื่อไหร่จะหน้าหนาว มากอดกันติดตามได้เลยแล้วครับ พี่กูดกายมาติดใจด้วย พี่อ่ะน่ารักที่สุดเลย อยู่ในใจคุณเสมอขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่ชิงขอบคุณนะครับ You are my love <laughs> ทุกคน ใครแบบ ถ้าโหลด ต้องไปโหลดไอจีใช่นี่พี่ชิค thank you very much I love you.